ปลาที่สี่อันนี้ดิ
ตัว
บ่ได้หน่อยเด้อ นะ เครื่องกำมังพู ใช้ปลาดุก
สวัสดีครับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้พาพี่น้องมาหาปลา มันเป็นหนอง
<laughs>
เพิ่นดูดน้ำแล้วพี่น้องเพิ่นดูดเอาปลาไปแล้ว
เพิ่นมาสูบเอาปลาแล้วเพิ่นก็มาวิทย์แล้วจ้ะ
อย่างที่เหลือก็จะเป็น ปลาเล็กปลาน้อยอะไรเนาะ
จ้า
เคก็เลยลองมางมเบิ่งจักสิมีอย่างเหลืออยู่บ่ก็สิพากันมางมเบิ่งพี่น้อง
ไป ลุยกันเลย
สิ
แต่ที่แน่ๆพี่น้องมันแห้ง ดินแตกละแหง สิพาพี่น้องมาจับเขียดจับมืออยู่ดอกบอนนี่ค่ะ อุ้ยหอยเชอรี่มันแห้งตายบอกเคน
ตายเนาะ
บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องกันดิ เปลือกหอยเชอรี่เต็มเลย ตายไปแล้ว
หอยจูบเลยสติ๊ก
หอยจูบถ้ามันบ่ลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็ตายสติ๊กเห็นอยู่
เดี๋ ยวเราต้องลงงมเบิ่งเนาะ
ลงมาเมื่อกี้นี่
เพราะว่าหนองเนี่ยหอยจูบหลายแต่เก่า
ป๊าด พี่น้องเปลือกหอยเชอรี่ มันแห้งตายเห็นดิ แรงแห้งแตกละแหงนี่ดิ พุ่นน่ะ มันซ่อนไม่ได้มาเบิ่ง มาลุยกันพี่บอกคิด ปลาอย่างบ้อนนี่ปลาขี้เดิดบ่ ปลาอย่างก็เอา
เป็นปลาที่เด็ด
ดิ หรือปลาซิว แต่กะกุ้งไม่ได้เอาสวิงมาซ่อนเนาะ
เอาเบิ่งก่อน
มือใหม่ก่อนถ้ามีกุ้งค่อยเอาสวิงมา เฮ้แห่น้อย
โอ้
ปาดพี่น้องเห็นบ่ เต็มแห่เลย
นี่มันเป็นตมสมพอแหละ ปลาบ่เบิด
เป็นตมเพิ่นเอาบูเบิดดอกเนาะ
ปลาบ่เบิด
เอาบูเบิดกับปลาน้อยยัง มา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 
ผมเลือกแต่ปลาน้อยก็ได้ จะมีปลาน้อยกันเดี๋ยวนี้ เป็นต้ม
ปลาซิวบอกเคนที่แน่ๆเห็นแล้ว
มันเป็นต้มสติ๊ก
แหม เอาแห่ถี่มาคักขนาด
โอ้ตัวเบลอเลยสติ๊ก
โอ้ มันโดดข้ามเลยไหมแน่
มันโดดข้ามไปแล้ว ได้ครับ
ล้างเอาอย่างนี้ โอ้
อุ้ย
ปลาอย่างโดดข้ามตัวบักใหญ่เอาบ่อนแหนงหั่นในบ่เคนมันสิลงแหนงนี่นี่นี่มันนี่
ข้างหลังสติ๊กนี่
บ่อนเลยโอเคโอเคใส่เลย
โคกนี่นะ
อยู่ทั้งโคกนี่
โอ้โห
ปาด ซิว
ได้แนวมกแล้วพี่น้อง
เต็มเหเลย
ได้แนวมกแล้ว
นี่บอกเคนมันโดดไปอีกแล้วสองโตแล้ว มันโดดข้ามนั่นนะบ่อนที่หอยป้านเก่าเพิ่นนั่นน่ะ มันโดดไปอีกละสองโตแล้ว
มันตื่นพออยู่
อย่ามันฝั่งพุ่นแห้งน้ำหน่อย มาเอาปลาขี้เดือดปลาซิวเฮาโต ไปเอาเนี่ยมาใส่ดู
เดี๋ยวกินออกไปก่อน
สั่นเลยสั่นเลยเดี๋ยวสติ๊กค่อยเก็บ
ไม่เห็น
นี่ได้หอยจูบ
เนาะ มันหอยจูบมันอยู่ในน้ำยังอยู่แสดงว่าเพิ่นลงมาพี่ แห้งอยู่บ่สติ๊ก
ฮะ
แห้งอยู่บ่ซะแต่แห้งนี่ว่า หอยจูบลายเด้อน้อง
แห้งอยู่บ่ทวิต
บอกว่าเพิ่นถ้าปล่อยเพิ่นแห้งหอยเข้าไงหั่น
อ๋อ แห้งบ่เคนแห้ง นึกว่าสิส่วนวิทย์นี้
โอ้
โอ้ ก็ยังไม่หน่อยนะ
ยังบ่น้อยยังหลายอยู่ อุ้ยปลาซิวตัวงามงาม
เนาะ สติ๊กไปเอาเนี่ยมาใส่ก่อนระหว่างเบาเคนสลัดปลาออกจากแหพี่น้อง อ่ะพี่น้อง บาทแรก
ไปแล้ว
มาดิ ไปตั้งหลายเลย เห็นเบาเคนตัวนึงเบาเคน
โอ้
ปลาซิว
ซิว
สวยขนาด ก้อยสมุดแดงเด้เนาะนี่อีกตัวนึงเบาเคน
เออ
นี่ดิ บ่เห็นกุ้งเนาะ
บ่เห็นเลยจ้ะมันบ่เห็น
ถ้าหาไหนต้องติดขึ้นมาเนาะ ไป หวานก็ต่อ
จังหน่อยนกลงด้วยนี่เนาะ
แม่นมาแล้วแหละสติ๊กว่าฮะนี่
เดี๋ยว
หมึกจังหอยนี่เห็นดิ แต่เล็บ หอยตีนนกเห็นดิ เอา
เอามัน
ว่าน
วนแถวนี้ก่อนนะ
จ้า กวนให้เพิ่นออกมาข้างนอกเขาก็เอาข้างนอกบัดนี้
มึง
ยุ่มยับยุ่มยับอยู่นี่ โอ้บ่อยู่ไกลกับขี้ต้ม <laughs> ขี้ต้มแหเบาเคน เพื่อนเบาเคนผู้เดียวพอ ใครดอกหนองข้างๆมันมีหนองน้ำยังลึกอยู่ข้างหลังนี่
บ่งที่ตม
ป๊อดขนาด น่ะโอเคมันโดดอีกแล้ว ก่อนท่านค่ะ ห่วย ปลาอีหยังกระโดดดีแท้
ปลาที่ตมมันเลิกถึงพอแหละพระเจ้าพัดน้ำปลาบ่เบิดเด้อ
น่ะ
เพียงหัวเข่าบ่ได้นี่ น้ำมันนิดเดียวนี่
น้ำคืบเดียวพี่น้องที่เหลือขี้ต้ม
น้ำคืบเดียว จมเพียงหัวเข่า
เฮาก็เอาปลาน้อยเฮากันเนาะ
เอาแต่ปลาน้อย
ถ้าติดปลาใหญ่ก็ดี อ๋อเต็มเหอีกแล้ว
ต้มหนา
น่ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ฟังพูดติ๊ก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่บอกเคนต้องป้านมุมนี้อีกสติว่า
ปลาเส้นสูงๆบ่
แม่ฉันมันกระโดดข้ามมาอีก ด่า เต็มแฮ ปลาซิวปลากิเดิดผู้พี่น้อง
ปลาน้ำตื้นปะ
<laughs> เฮ้ยบอกแค่มีปลาดุก นั่นไงปลาดุก นี่ไง
โอ้ ทุกเอ็น
ปลาดุกเอ็นนี่ดิ
นี่ ขี้ตก <laughs> มันล้างยากแต่ติ๊ก
ขี้ตม อ่ะพี่น้องให้บอกเคนปลดปลาก่อนเราจะได้บ่เสียเวลารุ่นๆกันหลายบาทเนาะ จ้ะเต็มแหงคือเก้าแต่ละบาท ปลากิเดิดปลาซิวอ้าวฟุกเดือปลาดุกพร้อม ระวังบอกเคน เดี๋ยวมาใส่เอารุ่นกันบาทต่อไปจ้า อังบอกเคน
จักปลาอย่างบัว
พี่น้องจักปลาอย่างขั้นแม่อย่าห้าวแม่ มาลากมาจังหน่อยด้วยสลัดสิจับให้ มันจะบุเปิดตีนแหไปบอก
ยังอยู่ในเผาอยู่
มันอยู่ในเผาอยู่ เอาให้อยู่เด้อ
อย่างบน อยู่ในเผาบนหรือว่าทางออกแล้วบุ๊
ตัวบักใหญ่พี่น้อง มันดิ้นในแหเมื่อกี้นี่บุ่มโลด
โอ้กี่ตมกับพอกี่ตมเถอะ
ตมลึกมาก
ผมว่าเธอนี้ เธอใดเด้อ ยังบ่ทัน
อู้ผู้โดดกุบอยู่ทางผู้
ยังบ่ทันแต่ที่เอ้ย
บ่ทันบ่
ยังทางออกไปแล้ว
โอ้ย ปลาโคใหญ่ได้หันใดถ้าบ่เป็นปลาดุกใหญ่ก็
ใหญ่ ดึงมือเขาเกือบรุด
เอ้าผู้โดดฮะผู้ เป็นสาวเลยพี่น้องโดดไปโดดมาอยู่นี่ระหว่าง อันนี้เพิ่น ป้านไว้นี่ ปลายังเยอะมาก
โอ้ย
แสดงว่า ตอนดิ้นหาดิ้นออกเลยได้หะเนาะ
ทางออกเลย
ทางออกเลย อุ้ยเอาหวานเอาไหมหวานไหม ลงต้มเลยบุ
ลง
ป้ากี่ต้มพี่น้อง
ง่ายเลยตัวใหญ่อยู่เด้
ตัวใหญ่
จับอีก
ฮันฮันปลาอย่างใส่ยังอยู่ฮะ
ปลาก็ได้แบบปลาเข็ง
เสียดาย อย่ามันหวานเอาไหม เพราะหวานนี่ต้องเหอีกดางนึงผุนเอาบอกเคนเอาไหมเนี่ย
จ้ะใหญ่
ใหญ่ หุบมาตั้งกี่ต้มเลยอย่ามันมาสั่นข้างบนพี่ละ ปลาดุกปลาดุกอีกแล้ว
ปลาดุก ตัวหันไปไงจักปลาอย่าง ดึงเหเบาเคียงเกือบรุดมือเนาะ ตุ้มเลย
นะเอาขึ้นมาเบิดขี้ต้มพุ่นละ มาสลัดเอาข้างบนพุ่นละ โอ้ยปลาซิวขึ้นแล้วหัวซ่องๆ หัวซ่องๆคือ มันเยอะมากมองเห็นหัวปลาซิวพี่น้อง
สองโตปลาดุก
สองตัวเลย ลูกเอ็นค่ะ อุ้ยพี่น้องมาดิมาดิ ใส่อีกตัวนึง
นี่เด็กกูกัน
นี่เลย แสดงว่าปลาดุกหลายขนาดอยู่นี่ ปลาที่สามนี่พี่น้อง เอาเดี๋ยวให้พ่อเคนปลดปลาก่อนเนาะ มาลุ้นกันบาทต่อไปจ้ะ เทแน่ปลาดุกสองตัวบาทนี้
เดี๋ยวสิตามหาปลาตัวนั้น
เจอแล้วพี่น้อง ปลาเค็งงมบ่ ปลาข้อพี่น้องบาทต่อไปนี่บาทที่สี่อันนี้ดิ
ตัว
อยู่บ่ปลาเคนได้แบบนี้
เข้าเผาแล้วเข้าเผาแล้ว
เขาเผาแล้วบอก ดินตุ่มตามตุ่มตามเลย
เข้าเผาแล้ว
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อุ้ยอุ้ยตัวบักใหญ่เลย ฮัน ฮันตัวนี้แหละบาทเมื่อกี้เนี่ยค่ะน้องบอกเคนเนาะ
แม่น
ฮัน
ตายน้ำตื้นเนาะ
โอ้ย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 พาดอ้วนขนาด
โอ้ยตายเหตุที่พร้อม
<laughs> ตายเห็นน้อยพร้อมฮัน ฮัน
บอกแล้ว มันต้องมี
มันต้องมีเนาะไผ่สิไปเอาเบิดขี้ตมลึกปานนี่
สักไง
เครื่องมาสูบก็ได้
ยังบ่ไปใส่อยู่พี่ต้องเพียงอยู่หนองน้อยนี่ที่แรกว่าจะไล่จากหนองน้อยไปหนองนี้แล้วก็ไปฝั่งพ้น
ยังไม่ได้ไปทางพุ่น ทางพุ่นกับที่นี่พาโดดบุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่
ตามหาเพื่อน
โอ้ย ปลาน้อยหลายเนาะอ้วนดี <laughs> นะ
อ๋อ อ่านมากินปลาน้อย เวลาไปหนองไทยเขาต้องว่ามาหาปลาน้อยเด้อแบบนี้
เนาะ
เราจะได้ปลาใหญ่ โอ้ติ๊ก
นะ ปลา
น่ะ
ตัวบักใหญ่เลย จักปลาคอจักปลาดุกแบบนี้ ปาด ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางเบิ่งลูกเบิ่งหลานได้อยู่ได้กิน ไปสิไปคิดเนาะหมูสูบแล้วก็แล้ว
เห็นนะ บอก เขาสู้เบิดเลย
วิทย์แล้วก็แล้ว
ที่ตัวมันก็หลายแบบนี้
ขี้ตมก็ลึก ห่าน ตายแห่น้อยเนาะเขาเผาแล้วออกบ่ได้ห่าน บ่แตกซ้ำพี่น้องบาทนี่ค่ะ
โอเค
สติ๊กก็บ่ได้ถ่ายเนาะ มาเขียนว่าตอนแรกเอาบ่หั่นที่เพิ่นออกเนาะบาทนี้สติ๊กเราบ่ได้ถ่ายเพราะสติ๊กว่าถ่ายหลายเวลามันสินานโพดเวลาเบาเคนห้าวเหขึ้นมาได้ปลาหลายจังถ่ายแบบนั้นน่ะนะ ความคิดสติ๊กเราบ่ได้กดถ่ายถ้ากดถ่ายพี่น้องสิเห็นว่าเมื่อกี้นี่เหบ่แตก เป็นยาวๆไป ติดปลาข้อซุย คนหมานี่ดีเบาเคนนี่บาดแตกกลมดิกนี่บ่ได้ปลาใหญ่เด้อ
เดี๋ยวเขาค่อยเก็บปลากระเดิดเนาะ
จ้า หว่านอีกบ่าวเคนปลาใหญ่ปลาต่างๆโลเขาอยู่บุเบี้ยทางภูมิ อุ้ยมือใหม่มาวิทย์เอาบ่าวเคนเอ้ยแบบนี้ค่ะ นะพุ่นนะพุ่นนะปลาโคเมื่อกี้บ่าวเคน
ฝั่งคุณบ่
ฝั่งนี้แหละมันจะบืนไปฝั่งพุ่นอีกเลย บ่ใหญ่ดอก คอน้อย แดดดีปานนี่พี่น้องเอาอีกบอนนี่
หมดแล้วบ่
ยัง เอาอีกจักบาท เมื่อกี้มันบ่แตก มันได้ปลาโคเอาแตกคักๆดู เอาทางนี้บ่เคนยิงยับยิงยับทางผู ปลาซิวลงไปจักหน่อย ปลาดุกก็ยังอยู่นี่ปลาดุกก็หลาย นั่นแหละ กลมดิก
กลมดิก
ตอนนี้ประมาณ9 โมงกว่าพี่น้องแดดเริ่มฮ้อนเลย บ้านเฮาพายุฝนเข้าบอกพี่น้อง อยู่ใต้นี่ฮะอุ้ยปีนี้ประวัติศาสตร์ บ่มีฝนเลย
มีคนเลย
โพดขี้ตมมาแล้วน้ำบอกเขียนเนาะ
จม
น้ำประมาณคืบนึง ที่เหลือขี้ตมเพียงหัวเข่า บาทนี้เลยไปฝั่งพุ่นเนาะบาทนี้มันไปฝั่งพุ่นไปนี่ไปบ่อนตื้นเนาะ
ไปก่อนตื้นก่อน
เพราะวันนี้เขากวนมัน4 บาท 5 บาทนี่เลย มันก็จะหนีไปทางอื่นละ อันนี้ บ่ค่อยมีละ ไปพี่น้องรุ่นกันฝั่งนี้จ้ะบัดนี้ มาพี่น้องบัดนี้ เอาบนนี้ ปาด ปาด
น้ำเดือด
น้ำเดือด โอ้โอ้ปลาข้อเนี่ยเกิดพุ่นน่ะบ่เคน พุ่นน่ะ ขนาดบ่เคนป้านบ่นี่บ่ก่อนบ่ได้บ่นี่ จมลึกบ่
ลึก
บ่ เอาติ๊กเลยโอ้ยปลาปลาปลาบ่อยากให้ปลามันคืนหลังมาบ่แม่นหยังดอก ต้องเอาง่าทางมาวางเนาะ
ปลาดุกแน่เลย
ฮะ
ปลาดุกแน่เลย
พวกพี่น้องเบิ่งปลาพุ่นน่ะ น่ะ ค่อยลากมา น่ะ ปาด ใครจะคิดว่ามันสิมี หมูจักวิทจักดูดจักไปสั่งเลย สูบเธอนึ่งเพิ่นก็มาเอากันเป็นทีมเลย เพิ่นก็มาวิทน้ำหลังอีก นะนะ นะ แม่นแห่ปีนบ่บ่เคนเผาปีนบ่ บุมบั่มบุมบั่มเลยปลา ปลาข้อ
น้อย
ข้อน้อย
ปลากระเดิดปลาขาว ปลดอีกก่อนเนาะ
<laughs>
ปลดไปอีกก่อน นะ <laughs>
ซิว เอาหันมาปลาข้อน้อย เด็พี่น้องปลาข้อรุ่นนี้หลายหลาย ตัวใดที่เฮาลอดตาเฮาเดี๋ยวเขามาเบิ่งอีกทีเนาะ
จ้ะ
มันจะมีบางตัว มันอยู่ในขี้ตมแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวมันก็กระโดดออกมา
ต้อง ค่อยมาเลือกอีกทีนึง
ปลาข้อ เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องคลิปนี้ ม่วนนำกันยาวๆจะรุ่นนำกันยาวๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆของบ่าวเคนสาวติ๊กในเด้อจ้า หาอยู่หากินพี่น้อง พี่น้องก็ออนโซนนำ บ่อนบ่าวเคนอยู่บ่าวเคนสาวติ๊กอยู่ในอุดมสมบูรณ์คักอยากหยังก็ได้กิน สาวติ๊กก็ออนโซนจ้ะ
มื้อนี้ได้ปลากระเดิดตากแดดแล้ว
เอ๊ะ เฮ้ยปลาข้อใหญ่ก็ได้อาจจะได้เพิ่มอีกกับโบเน่ต้องลุ้นกันต่อไปจ้า
อาจจะมีคู่เนาะ
จ้า อ่ะพี่น้องเดี๋ยวลุ้นกันบาทต่อไปเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจ้า โอ้ยหุ่นบ่าวเคนเต็มนึ่งปลา
หลายหลาย
มาลุ้นกันต่อ ปลดปลาแล้วแล้วก็
โอ้ย
ปาดพุ่นน่ะ โอ้ มึงในเหหันบ่าวเคน ปลาน้อยอย่ามันบ่แตกกะ ลากมา โอ้ย เอาสวิงมามือใหม่ เอา แย่งขาวมา ปลาน้อยหลายหลาย
มันมีบุ๊บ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 อยู่อะ
มีบ่มี
มันเป็นรุ่นเก่าขึ้น
มีแต่ปลาขี้เดิด ปลาซิว อ่ะเดี๋ยวให้ปลาเคนปลดปลากับพี่น้อง เหมือนจะมีปลาใหญ่บ่เคน ฮะเดฮะเดเบิ่งมาเล่นน้ำจนขุ่นฮะเด
มันน้อย
ฮะ
ปลาโคน้อย
ปลาโค
น้ำมันตื้น มีปลาใหญ่มันจะบุ๊ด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 
มีปลาใหญ่มันสิโดด จากแหบึ้มกว่านี้เนาะ
จ้ะ โดดเลย
เอามาซะเลย
ปลาขี้เดือดนะ
เดี๋ยวก็เอานี่ก็ยังบุกเก็บพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บ ได้หลายเขาเก็บเธอเดียว มันแดดเริ่มร้อนแล้ว
ถ้ามันมีหูปลาเพื่อสิเข้าหูดีเนาะ
เนาะ ถ้ามีหูนี่อุ้ยเต็มหูเลยเลยนี่ เอากวนแบบนี้ก็ไปเต็มอยู่ในหูเลยเนาะบอกพี่เนาะ มา มือนี่หมานเอาหมานมือนี่
ปลาดุก
ปลาดุก หันแหละแนวแซ่บ โอเคเด้ย ปลา <laughs> เต็มแหคือเก่าพี่น้องมือยกพี่น้องมึงดู ดูดิ ปลา เก็บก่อนแบบนี้ นะ นะ แต่ติ๊กบ่เห็นกล้องดอกแดดเริ่มจ้าเลย แต่ว่า
บาท
ชัดคือเก่าเนาะ โอ้ยปลาเดือดบาทเลยเป็น
บาทดีสะใจก็ได้ เต็มเลย คุ้มเลย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลา ลาบซับลาบโอเคเนอะ นอกเหนือจากตากแดดเลย ซับลาบตากแดด
ไปใส่ไปใส่
โอเค <laughs> ที่ท้องน้ำ โอ้พี่น้องแม่นเบิดปลานี่ นี่นี่ ในขี้ตมนี่ นี่นี่นี่ นะ อ่ะ เดี๋ยวบ่เคนเก็บปลาก่อน มาลุ้นกันต่อจ้า หว่านยับไปยับไปเท่าละหน่อย เข้าไปมุมในพุ้นจ้ะ ก็ค่อยมามุมนี้ มุมนี้ หืม ปลากระเดิด ปลากระเดิดก็เอา เอ็ดส้ม ฟักลาบ ตากแห้ง เอ็ดปลาแดก
เดือดลาบครับ นี่แต่ปลาจีเดือดล้วนๆเลย
กระเดิดเต็มแหอีกคือเก่ามาขึ้นมา อ่างพี่น้องก่อน
เต็มอีกคือเก่าเนาะ
นี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวเคนเก็บ ปลาก่อนจ้ะ
โอ้ปรากฏรอยด้วย
มีก็ ปลาข้อน้ำ ลุ้นกันบาทต่อไปจ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่าวเคนหว่านสักพักเลย ปลากันไปล้างตูแล้วก็ล้างปลาจ้ะบัดนี้ คุณนะ <laughs> เปื้อนคักขนาด เดี๋ยว ติดกันเนี่ยจะมี บ่ออีกบ่อนึงน้ำยังหลายเลยเพราะว่าตอนเพิ่นสูบมาฝั่งนี้นะบ่าวเคนเนาะ
สูบมาฝั่งนี้
มันก็เลยน้ำฝั่งนี้ก็เลยหลาย ที่จริงฝั่งนี้ก็เกือบแห้งคือกันจ้ะถ้าเพิ่นบ่สูบมาเพิ่ม
นี่อย่างไรครับพี่
เพิ่นใส่เบ็ดปลา เอาเขียดใส่เขียดจนแห้งเลย น่ะ ป่าผักกระเฉดบ่เคน
ไปปนินได้เหรอ เห็นไหมครับ
บ่ หว่านแหใส่บ่กันนะเอาเพิ่นใส่หยังไว้ค่ะ เขียวๆค่ะ
ดักกุ้ง
เอาบ่ เอาล้างแหดู
เจ้าบรินั่นแล้ว
มือใหม่เดี๋ยวเขามาหว่านหนองนี่เนาะบ่เคนเนาะ
นี่พูดขึ้นมาปนินเนี่ย เขาเจ้าว่าปนินหลายนั่น
อ๋อ แม่น มือใหม่พาพี่น้องมาหว่านหนองนี่ เอาล้างแหล้างโต
ล้างเห ล้างเหแค่นี้
เพิ่นล้างแหแล้วพี่น้องเพิ่นหว่านแห ฮึบ ติดปลาคอใหญ่แล้วเนาะหว่านแห
อีกผืนนึง
ไปอีกคืนนึง แล้วเขาเอาปลามาล้าง ปลาคอใหญ่ดิ้นบึมบั่มบึมบั่มอยู่เลย ปลากระเฉดบอกเคนยอดงามอยู่บ่
นี่ครับ
เอามือไว้ใส่ ตำ มือสติ๊กสิไปซื้อกุ้งมาตำใส่ไหลบัวเมื่อวานนี้เก็บไหลบัวยังไม่ได้ทำเมนูอย่างเลย
เมื่อวาน ครับ
แล้วก็สิแบ่งปลาแกงส้มพร้อม แบ่งกันกับแม่เจ้านายเลยแม่เจ้านายก็แบ่งมือเลย เมื่อวานมันบ่มีกุ้งสาวติ๊กไปหาซื้อกุ้งเลย หอยจูบน้องนี้หน่วยใหญ่เนาะบอกเคนเนาะเบิ่งจากเปลือก
แม่น ไปเปิดในเหดิ น้ำเท่ๆ
โอ้ถ้าหน่วยใหญ่ก็เอาเลยบอกเคนเอ้ย ไปลงไปล้างอ๋อ
เอาปลาก่อน
ล้างอาหารก่อน เอาปลามาล้างก่อนพี่น้องเบิ่งจากเปลือกนี่ นะ คืออะไรอ่ะ
แนวดักกุ้งเขาเจ้าเนี่ยมันเสียแล้วเขาเจ้าใส่ตะกร้าสองอันมาประกบกัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เจาะโอแบบนี้ แล้วก็มาดักกุ้ง
มาเอาปลา ล้างปลาให้พี่น้องเบิ่งดูว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใด
ล้างปลา
หลายที่แน่ๆค่ะพุ่นน่ะ ครึ่งถุงแย่งนึง ต้มโอบอยู่ตอนนี้
ผมโอบอยู่ตอนนี้
สายเติบเลยพี่น้องตอนนี้10 โมงกว่า 10 โมงกว่าละ กำดีๆได้ปลาข้อใหญ่โดดออกได้
จ้า น้ำตื้นฮะ
ฮะน้ำ บ่เคนต้องลงไปพูดเลยเหรอบัดนี้เนาะเฮาสิล้างตัวเนาะ น้ำเพียงหน้าแข้งนึง ล้างดีๆ ลืมแล้วบ่คนใส่เบ็ดนี่ก็ได้ เขียดจนแห้งนะ เดี๋ยวพี่น้อง บักหลายนึง
หลายหลาย
ส่วนมากก็จะเป็นปลาขี้เดินอะไรเนาะ
หน่อยน้อง
ป๊าด
ตัวงามขนาด
เชฟโคค่ะ
นี่ดิ ตึกหัวจัง
นี่
นะ
โอ้ยหมานคือเก่า
พี่ป้าได้ปลา
ปลาข้อน่ะไปแกงส้มใส่ไหลบัวปลากระเดินในสาวติ๊กสีเอสส้มไว้แน่ตากแดดแน่ทำหลากหลายเมนูเราจะได้กินบ่เบื่อ
คนหมาน คนหมานลงไปเก็บเห็ดก่อน
<laughs> เดี๋ยวเคนเก็บแหก่อนพี่น้อง
หน้ามาเพียงเหอะไรสักที
หน้ามา
เอาดางกัด
มือใหม่ก่อนมือใหม่ก่อน
เอาดางกัดเอามากัดนะครับ
นี่บอกเคนกัดอ้อมนี่ไล่ทั่วเบิดก่อนแล้วกัดอ้อมในป่านี่เนาะ ป่าพักกระเฉดฮือเฉดบันนี้ก็ โอ้ถูกต้องถูกต้องบอกเคนความคิดดี
เหหาย
เห็นไหม โอ้ยงมเองผู้เดียวเลยเด้อ
เหใส่
<laughs> ช่วงนี้บ่แม่นบ่ พี่น้องไผจื้อแน่เหได้สาวติ๊กจื้อวันนี้เหเอ็นหันอยู่ไส
โอ้ยโอเคไม่ได้เพี้ยนไกลเนาะ
นี่ เก็บยาผักกระเฉดน้ำแน่ ให้บ่เคนเก็บแหก่อนพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้ให้บ่เคนล้างแหล้างตูก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเนาะ สาวติ๊กสิเทพี่น้องเบิ่งวันใด หน่อยได้หลายซำใดเบิ่งในถุงแยงมันบ่สะใจพี่น้องไปเจอกันที่บ้านจ้า มาพี่น้องมาเบิ่งกัน กลับมาถึงบ้านแล้ว บ่ได้หน่อยเด้อ นะ เครื่องกำมังพู
ตุก
ใช้ปลาดุก
ตุกหลายหลาย นี่ นี่ นี่
สี่ตัวห้าตัวปลาดุก
นี่เต็มเลยอยู่ข้างล่างดู บ่ผิดหวัง นี่ตอนนี้เพิ่นนี่แหละอ้วนครับ
<laughs> อ้วนยังไงหันกระดุดเยอะ
แค่ไปอยู่ รอดมาได้จังไดเนาะ
โอ้ยได้บักหลายนึงพู
น้ำจะเกือบเบิด
มันอยู่กับน้ำสีขุ่นๆตัวปลาเป็นสีชมพูเนาะ
<laughs>
น่ากินมากเลย อ่ะวันนี้ห่อนเฮือนเลย
ก็จะไปอาบน้ำก่อนไหวแล้วเล่นน้ำแต่เช้าเลยครับผม
ล้างเนื้อล้างตัวเนาะ สติ๊กก็สีเอาปลาช่อนนี่ไปแกงส้ม
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้าหมานคือเก่า
บ